คืนนอนบ่หลับปานใด
เอาคือว่าซั่นยุงกัดบ่
เป็นจังไดเป็นจังได
บ่
<laughs>
คิดนำเฮือนอยู่
เออยันบ่แล้วหรือว่าแนวใด
แม่น
ยันบ่แล้ว อ้าวคือว่าซั่น สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวแววตาเด้อ ตอนนี้ก็เดินทางมาอยู่บ้านดงบางยางอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาหาสาวจอยตัวสาวแต๋วนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ มาในช่วงเที่ยงตอนนี้พี่น้องเอ้ยจังไดเนาะทางหลังคาหลังใหญ่เพิ่นเลี้ยวแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนี่ยไปอาจจะเลี้ยวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เนี่ยไปแล้วแล้วอยู่แต่หลังคาเสียทางลุ่มเนาะพี่น้องเนาะหลังคาน้อยเสียน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ยเพื่อบ่เป็นการซักษาเสียเวลาเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวแววกะซื้อแนวกินมาสู่สาวแต๋วเพิ่นกินน้ำอาหารตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะจังใดเดี๋ยวไปหาน้ำกันพี่น้องเอ้ยไปหาเพิ่นน้ำกันเนาะ ผู้ป้าโทพี่น้องเอ้ยนี่นะพี่น้อง <laughs> ซื้อแนวกินมาสู่เรากิน ผู้เนาะทางสร้างเพิ่นก็อยู่หลังคาคือเก่ามื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เป็นเพิ่นมุงหลังคาหลังตัวน้อยนะพี่น้องเนาะตัวน้อยๆเนาะ เสียทางนอกพี่น้อง ตัว ผู้เพิ่นนั่งกินข้าวกินน้ำบ่นี่เนาะ
ขอบคุณเขาที่
อาสาวจ้อยสบายดีเด้อ
เอ้ยสบายดี
จะได้กินข้าวบ่กินแล้ว
บ่กินข้าวปุ้น
กินแล้วข้าว
ยัง
เรียบร้อยเนาะอันนี้หลังใหญ่นี่
ไปซะ มาสู่กิน <laughs> เอาข้าวมาสู่กินตอนเที่ยงเนาะ
กินนำกันเลยวะ
กินน้ำกันเลยแล้วเนาะมันจังกินแซ่บ
นี่เริ่มมุ่งตัวนี้
ว่ามื้อนี้นี่แม่นมุงตัวนี้เนาะทางสร้างเพิ่นมุงทางนอก ตอนนี้เป็นเวลาสิเที่ยงแล้วเนาะ พอดีกินข้าวเที่ยงกันแล้วเอ้ย
เลย
เดี๋ยวเอาถ้วยจานมาก็ได้เนาะมาใส่ แนวกิน
อยากแล้วบ่
อยากแล้วจังว่าชูนี่จังว่าชวนกินนี่ <laughs> ดูเพิ่นกินข้าวปุ้นเนาะแซ่บบ่ล่ะ
เลย ขอบคุณ
แซ่บบ่ เนาะคือสิอายแทบอายบ่เอ้ย
เลย
เพิ่นอายเพิ่นบ่กล้าเว้าเนาะเอาหิบกินซั่น
เลย
ยังเพิ่นบ่กล้ากินเนาะ แดดจ้ามื้อนี้ทางสร้างขึ้นตอนเที่ยงเนาะหลังคาก็ได้
เลย
ทำเป็นสีแดงๆนี่ค่ะอยู่ พอบ่เมื่อยแน่
ก็แล้วนี่บ่
พอบ่เมื่อยปานใดเนาะนี่ผัดเมื่อยน้ำแดดก็พอแล้ว
เขียดเขียวไปหลายเติบเลยเนาะ
เนาะ
เติม ตั้งบุญแบบพี่พ่อดูว่าแบบใด โอ้น็อตนี่นะ
ขึ้นหลังคาตอนเที่ยงเนาะ
ขายไม่น้อยนึง เพราะว่า
เนี่ยแม่งๆ
ปิดกรอบมันเนาะ <laughs> ได้อยู่เขาไปถอดน็อตออกมันถอดน็อตออกอันตราย
ทางสร้างก็เอา
บาดเสียวอยู่
หลังคาขึ้นพี่น้องไปทางนี้เนาะ
น็อตเน้นไม่ไปเอามาเบิดหรือเปล่าบัดนี้
ขึ้นหลังคาตอนเที่ยงเนาะสร้าง
เพราะว่าวันนี้สุริกันเรื่อง
<laughs> ทำสีแดด
น็อตเนาะ น็อตเบิด นี่อุปกรณ์เพิ่นก็ถือเรียบร้อยปืนไผปืนมันนะ
ถ้าว่ามุงทางนอกนี่เพิ่นประมาณจักมื้อประมาณ2มื้อแล้วบ่
ปืนตัด อันนี้
มุงกันเลือกมื้อเดียว
คาบเที่ยงคาบแรงเพิ่นก็แล้วแล้ว
โอ้
มุงหน่อยๆฮอด2-3มื้อว่าติเนาะ มันก็เหมือนทางนะเนาะ มันเหมือนเฮ็ดเวียกแล้วนอนเว้นแหละ
เนาะก็ลองถามเบิ่งเพราะว่าสาวแววก็บ่ได้ฮู้เรื่อง เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานปานใดดอกเนาะพี่น้อง
เอ้ามันบ่ได้ฮอด15แผ่นได้ 10แผ่นมันยัก
แม่นได้เนาะเพราะว่า ขนาดเฮือนหลังใหญ่นี่เราก็ยังได้มื้อหนึงเนาะซ้ำตอนเช้าพี่น้องเอ้ย
หน้าเม็ดบ่ เม็ด10ขึ้นยักเนาะ โดนดอก บัดนี้ตีมแห่งระยะจ้อบัดนี้เนาะ แห่งจดจ้าดแล้ว ตาย กดมาบัดเดียวเลยบ่
อุ้ยแดดแดดเนาะ
พอแล้ว บัดนี้ผู้นั้นอยู่เทิงบัดนี้เนาะ
ทางนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้อิ่มบ่ทันได้แล้วเนาะ
หน่อย
ซื้อซีนหงซีนแห้งแล้วร้านอันเอื้อยเพิ่นนำทางมาฮะ
อ่า
จะได้หยังซะสู่สร้างกินตอนเที่ยง
ก็มีปิ้งตับ
โอ้ซื้อแนวกิน
แตง
กับบักแตง พอได้ตำเนาะ
หน่อย
มื้อเช้านี้กินข้าวกับหยังซะเจ้า
กินข้าวปิ้งปลา
อ๋อกับปิ้งปลา
หน่อย
เอาแบบมันก่อนเนาะ
ลูกชายจะมีผู้เดียวนี่บ่
สองคน
โอ้มีสองคนผู้หนึ่งจักปีแล้ว
ให้อยุบาดนี้เนาะคันก็
9 ปี
9ปี
ได้ห่มเลยบาดนี้เนาะ
ผู้นี้จักปีซะ
อันนี้ปี 6 เดือน
ไปก่อ
โอ้หากะปี 6 เดือนเนาะ
ไหวเนาะ
หน่อย
เจ้าเป็นพี่น้องกับทางฝั่งเวียดนามเพิ่นบ่
โม
อ้าวเว้าคือเวียดแท้เนาะเว้าสไตล์แบบคือเวียดแท้ หรือว่าเคยไปเฮ็ดเวียกกับ เจ้านายเป็นคนเวียดบ่
ก็เคยมีอยู่
นั่นเนาะจะพ่อเลยซั่นที่ว่าสาวเวียดนามได้นี่นะ
<laughs>
แบบสไตล์การเว้าลาวน่ะจะคล้ายคือเวียดเนาะพี่น้องเนาะคล้ายคือคนเวียดพี่น้องเอ้ย
ก็เคยไปเฮ็ดเวียกนำเวียดแล้วก็จีนนำ
อืม โอ้ถือว่า
คนเวียดกับคนจีน
เว้าภาษาเพิ่นพอได้อยู่บ่เนาะ
ก็เว้า
ตะกี้ได้บ่แต่ตอนอยู่นำเพิ่นน่ะได้บ่
ก็โหแต่กินข้าว
เอาแต่กินข้าว
<laughs> เลย
<laughs> ก็ว่าเพิ่นก็เว้าภาษาลาวกับเฮาเนาะ
แม่นเพิ่นเว้าภาษาลาว
เพิ่น เฮ็ดเวียก หรือว่ามาขายเครื่องขายของอยู่ฝั่งลาวเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็เว้าภาษาลาวเฮาเอง แต่ว่าสาวแต๋วนี่ก็ได้เล็กน้อยเนาะ
เลย
มันก็ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะภาษาเวียดว่าไงก็กินข้าว
อันเกมบ่
อังเกิมเนาะอังเกิมกินข้าวสบายดีเด้อจ้ะ
บ่ฮู้
เนาะได้แต่กินข้าวภาษาจีนก็ได้แต่กินข้าวบ่
ได้แต่สบายดี
โอ้ภาษาจีนเนี่ยได้แต่สบายดีเนาะ นี่ฮาวเนาะ
เลย
แปลว่าสบายดีเถือเอื้อยแล้วนี่ ถ้าว่าไปทางบ้านข่อยนี่ข่อยคิดว่าเราเป็นคนเวียดได้เนาะ การเว้าจาเราสิคล้ายคือคนเวียดพี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าแบบว่า แบบคล้ายๆคือกันเลยนะ
ตอนเราเฮ็ดเวียกกับ
พี่น้องเนาะ
คนจีนหั้น
สร้างเพิ่น
เราก็เริ่มกำลังสิเว้าภาษาจีนได้ก็เลยออกแต่หั้น
เออ
สร้างเพิ่นเหมือนหิวข้าวแล้วไปจักสาวจอย
ยังอยู่หากินข้าวปุ้นแล้ว
เออเพิ่นเลี้ยงข้าวปุ้นช้างบ่
เลย
เอาพอแล้วข่อยมีแนวสิถาม
อ๋อเถอะ
เลย
บาทที่นี่
มาเลย
มาเลย
<laughs>
เติมแล้วบ่เน็ตนะ
เริ่มแล้ว
ฮู้หรือบ่ว่าบ่เตียงเราไปยัง
บ่ทันได้เบิ่งอยู่
นั่นยังบ่ทันได้เบิ่ง
อ่านโว้ย
บ่ทันได้เบิ่งอยู่
โอ
ยังบ่ทันได้เบิ่ง้ซ้ำ
เลย
เติมชื่อแต่บ่ทันได้เบิ่งแม่นหากะเติมผู้เช้านี่จ้ะ
เติมแต่เมื่อคืนนี่
แต่ว่าบ่ทันเบิ่ง
อ๋อ เติมแต่เมื่อคืนนี้เนาะ
อันนี้ก็รุ่นอยู่แล้วว่า อ้ายเราไปยังเด้ว่าซั่นเนาะ
เห็นว่าหอบลูกหอบเมียไปนำเนาะ
เลย บ่ได้ไป
เบิ่งหน้าปกเรา
เหมือนเราเมื่อสั่งลาลูกลาเมียบ่
ถึงว่า
ฮะ
เห็นคือว่าหอบลูกหอบเมีย
เอาดีๆ เว้าไปชื่อไปจักอันนี้
เพราะว่าเห็นหน้าปกเนาะยังบ่ทันได้เบิ่งคลิป
โอ้ยตกข่าวพิมพ์เจ้า เนาะ
อาจจะได้ผู้เบิ่งข่าวเนาะบอกอยู่เนาะว่าเป็นข่าวเ
ฮู้แล้วว่า
เรายังทันได้เฉลยว่าไปยัง
รื่องอิหยังเอายังบ่
เราหากำลังฮอดเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราบอกในคลิปไปเลยเนาะ เพราะว่าข้อยบ่ได้เบิ่งบ่ทันได้เบิ่งคลิปเรา
เรียบร้อยเนาะสาวจอยเนาะบัดนี้
เลย
เป็นจังไดเป็นจังไดเห็นแบบนี้เลย
เมื่อคืนนอนบ่หลับปานใด
เอาคือว่าซั่นยุงกัดบ่
เป็นจังไดเป็นจังได
บ่
<laughs>
คิดนำเพื่อนอยู่
เออยันบ่แล้วหรือว่าแนวใด
แม่น
ยันบ่แล้ว อ้าวคือว่าซั่นคือว่าเพิ่นก็เฮ็ดอยู่ว่าบ่แล้วแนวใด
เนาะ
เลย
ยันมันบ่ทันใจบ่
บ่มีหลายอย่างอยู่กะ ทั้งโรงเรียนแหน่แล้วก็จั่งแล้วก็มีทางวัดแหน่
โอ
โอ้
เดี๋ยวยัน้เพิ่นไปเฮ็ดทางอื่นนำแล้วยันทางเจ้านี่บ่แล้ว
เลย
โอ้ยบ่ต้องห่วงดอกเนาะเพิ่นก็ช่วยอยู่
คือทางสาวจ้อยนี่
เราก็ยังบ่ทันมีงบก่อ
โอ
กับงบก็บ่
้
เทพื้นยังอยู่เลย
พอแน่ เลยคือย้านบ่แล้วนอนก็บ่หลับเนาะว้าโธ่
เลย
สาวจ้อยเพิ่นกังวลใจเรื่องบ้านพี่น้องเนาะยันบ่แล้วเพิ่นว่า
แม่น
ย้านแต่เหล็กเสียเหล็กกับปูน
ยันเล็กเสีย
เทกระปูนโอ้สิ
แม่น ย้านแต่เหล็กกับปูน
ใช่
แม่นได้เนี่ยเนาะ
เรากังวลแต่เรื่องนี้
ได้ยินเสียงก็คอแคกๆนี่แม่นออกมาเบิ่งแล้วเนาะ
เลย
โอ้เจ้าสิย้านเพียงกำแพงบ้านก็ได้เลยเนาะ
นอนก็บ่หลับ
มันยังมีทางหน้าอยู่ <laughs> ทางล่างได้แล้วยัง
<laughs>
ทางหน้า
กังวลนำเรื่องนี้เนาะ
ไปเฮ็ดกำแพงบ้านแล้วนี่แนมบ่เห็นฮอดสาวแต๋วบัดนี้
แม่น แม่น
เราเตี้ยกว่ากำแพงเด้
ข่อยย้านบ่กล้าเข้ามาหาเราดอกพอดีเจ๊จ้อยแล้วบัดนี้ <laughs> เจ๊จ้อย ผู้นี้ก็อยู่นำแม่มื้อนี้เนาะ
เพิ่นได้ไปโรงเรียนบ่
เลย
โอ้ยังบ่ไปเพื่
ยังน้อยอยู่
อนโรงเรียนแล้วพุ่นแล้วจังให้ไปโรงเรียนใหม่แล้วพุ่น้
โอ ไปโรงเรียนใหม่แล้วพุ
เนาะ
ปากยังบ่ทันแจ้งอยู่
กอไก่ว่ากอกาเนาะ
เลย
แต่ว่าเราน่ะ9
<laughs>
ปีแล้วแม่นบ่
เฮ้ย
ผู้นั่นน่ะ
ผู้อาย9 ปีแล้ว
นั่นแหละเราไปโรงเรียนบ่วะ
แม่น
อ๋อ
ผู้นั่นน่ะอยู่บ้านนั่นพุ่นเนาะสาวจอยเนาะ
พู้นอยู่บ้าน
บ่อยู่นี่ได้เอาถามเบิ่งเด้อเจ้ายังหากกำลังเป็นมื้อที่สอง
โอ้คิดว่าอยู่นำกัน โดยเนาะ <laughs> หากมาพบเรามื้อที่สองพี่น้องเอ้ยเนาะ คือลูกชายผู้นั้นน่ะเฮ็ดจะได้คือว่าบ่ได้อยู่นำกันเอื้อย คือว่าอยู่คนละบ่อน
อยู่น้ำปูน้ำยา
โอ้อยู่นำย่าเพราะว่าทางนั้นน่ะเพิ่นมีโรงเรียนเนาะ
โดย
ทางบ้านนี่อ่ะมีอยู่แต่ว่ามันเก่าบ่หรือจั่งใดเพิ่นก็จั่งได้เฮ็ดใหม่หรือว่าบ่ทันได้เคยมี
ก็เพิ่นเฮ็ดใหม่โรงเรียน้เก่ามันมีแต่ขี้ฝุ่น
โอ อืมเป็นโรงเรียนไม้แม่นบ่แต่ก่อน
โดย
ขี้ฝุ่นเนาะคือเห็นเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ้านสาวแววตะกี้ก็ แบบนั้นแหละเนาะเขาสาวแววเรียนหากะเฮ็ดได้ประมาณ4-5 ปีเนี่ยเฮ็ดโรงเรียนใหม่ก็ได้
โดย
นี่ได้เห็น บ่เตียงไปเมื่อวานนี่จะไปนะเพิ่นอยู่บ่ฝั่งไทยเอื้อย
คิดอยู่
คิดอยู่
แต่เราก็บ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดหยัง
เออ อยากไปดินไปเที่ยวพุ่นแหล้วเนาะในใจเนาะ
บ่คิด
บ่คิดบ่นั่นน่ะคือจะไปเฮ็ดหยังใส่คำไป
ไปก็อยากไปเฮ็ดเวียก
โอ้ไปดินไปเที่ยวนี่บ่คิด
บ่คิด
ถ้ามีเงินในกระเป๋าบ่คิดบ่ไปดิน บ่คิดจะไปดินบ่
เราสิสร้างให้ครอบครัวมั่นคงก่อน
โอ้เนาะถ้าว่าเฮามั่นคง เฮือนซ่านเฮาแล้วเนาะเงินพอได้ใช้ได้ฉอยพอได้ไปดินไปเที่ยวก็คิดอยู่นั่นน่ะเนาะ
โดย
ตอนนั้นจะอยู่ไทยน่ะได้จักปีจะอยู่
ก็ประมาณ3 ปี
โอ้3 ปี เจ๊เราสิฟังอยู่ม่วนบ่
ม่วนอยู่
ได้ไปดินไปเที่ยวทางใดอยู่บ่ตอนเฮ็ดเวียก แบบเทศกาลหั้นนะ
ก็ แต่ก่อนเคยไปอยู่
จะได้ไปดินอยู่บ่ทะลงทะเลก็ได้ เคยอยู่บ่
ทะเลบ่ได้ไป มีแต่ว่าไป
อืม
เมืองกาญ
ไปบึงกาฬไปต่อบัตรบ่
บ่ไป ลงบักลงเรือ
อ้าวเนาะบ่ได้ไปทะเลแต่ไปลงบักไปหาปลาบ่นี่เนาะ
ไปนอนอยู่
ปลา
ไปนอนอยู่เพ
เออม่วนบ่
ม่วนแต่เกือบเอาตัวบ่รอด
แบบ เรียก อ้าวคือว่าซั่น
มันมีปลาใหญ่มาชน แบบบักตัวเฮานอน
โอ
มัน้มีบักอยู่สามเฮือน ติดกันแล้วก็
อืม
จะมีหยังมา
หรือว่าเพิ่นห้องบักหรือว่าห้องแพเนาะ
แพ
อืม
ไปช่วงลอยกระทง
โอ
ม่ว้น
แต่ว่าย้านเกือบเอาชีวิตบ่รอดเนาะ
แม่น
ปลานี่มันปลาสลามจังเนาะเอื้อยใหญ่แท้
คือสิแม่น
มันอยู่แบบว่าแม่น้ำใหญ่ๆแม่นบ่
แม่น
อืม
ก็ขึ้นไปนอนอยู่ภูเขา
โอ
แล้วก็ไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น
้ อืมถือว่าไปเที่ยวหลายบ่อนอยู่นี่เนาะ
หลายวันอยู่
โอ้เนาะแต่ม่วนแท้นี่เว้ามาแล้วก็น้ำตกน้ำตกอีกเนาะ แบบว่าตกน้ำตกสูงๆมันม่วนเนาะ
ส่วนหลายเราสิมักไปน้ำตก
แบบเวลาก็อากาศมันเย็นๆเนาะ
แม่นอยู่ประเทศลาวเราก็ตัดโปงชี
อืมเจ้าเคยไปแล้วบ่อยู่ประเทศลาว
เขามัก เขามัก
เจ้าได้ไปแล้วโอ้ยเนาะยังเหลือแต่เฮายังบ่ทันได้ไปไสอันนี้
ไปแล้วไปแล้ว
ถือว่าได้ไปลิ้นไปหยังหลายบ่อนอยู่เนาะ
หลายวันอยู่แล้วก็
เออ
ນ້ຳງື່ມກໍໄດ້ໄປຢູ່
พูนน้ำเงิมอีกบัดนี้เนาะน้ำเงิมนี่
ສວນສັດກໍໄດ້ໄປຢູ່
เออเนาะเรามาเลยได้ไปหลายบ่อน
ໂດຍ
น้ำเงิมนี่คือเห็นอยู่แต่ว่าในบทเรียนเนาะแม่น้ำเงิมในปึ้มในหยังเนาะข่าวเรียนพี่น้องเอ้ยแต่เอื้อยแล้วนี่ได้ไปเห็นตัวจริงเลย
ໂດຍ ໄປເລີຍ
น้ำเงิมมันเป็นเขื่อนบ่หรือแบบใดเอื้อย
ຄືຊິແມ່ນເຂື່ອນ
อื
ຄື ເພິ່ນຂຽນປ້າຍວ່າເຂື່ອນເມືອງລາວ
ม โอ้เขื่อนเมืองลาวเลย
ໄປເພິ່ນພາໄປເບິ່ງແມ່ນ້ຳສອງສີ
อืมมันเป็นอะไรเอ่ยมันมีสีหยังแน่คือว่าสองสี
ມັນເປັນສີຟ້າສີຂາວ
โอ้มาแล้วก็แบ่งครึ่งกันเลย
ແມ່ນ
โอ้เนาะห่วย
ໄກຢູ່
เห็นหลายบ่อนหลายอย่างอะไรเอื้อยแล้วนี่
ໂດຍ
<laughs> ค่ะไปเรียนตะกี้กับห่างกันจักปีแล้วปัจจุบันนี้
ກໍປະມານ5 ປີທີ່ແລ້ວ
โอ้5 ปีที่แล้วตอนนั้น
ເອີ 7 ປີທີ່ແລ້ວ
โอ้แต่6-7 ปีที่แล้ว
ໂດຍເພາະວ່າ 5 ປີເຮົາ5 ປີເຮົາຢູ່ອັດຕະປື
ตอนนั้นใน โอ้
ເຮົາໄປຢູ່ວຽງ2 ປີ
อืมอ่ะลองเล่าให้ฟังอยู่เฮ็ดเวียกอยู่เคยเฮ็ดทางใดในแขวงใดแน่เนาะอยู่ลาวแล้วก็อยู่ไทย
ອໍເຄີຍເຮັດວຽກຢູ່ສະຫວັນ
อืม
ເລີ່ມຕົ້ນຄືຢູ່ສະຫວັນແລ້ວກໍ
อืม
ຢູ່ວຽງ
โอ
ແລ້ວກໍຢູ່ ອັດຕະປື
้ อืม
ປາກເຊເຮົາກໍເຄີຍໄປເກັບກາເຟ
โอ้เก็บกาแฟก็เคยไปบัดนี้เนาะปักเซปักซองพุ่นแหล้วเนาะ
ໂດຍ
แล้วก็ล่าสุดแม่นฝั่งไทยบ่
ອັດຕະປື
โอ้แล้วฝั่งไทยเนี่ยไปปีได้ซัน
ໄປຕອນຍັງນ້ອຍ
โอ้แต่ยังน้อยพุ่นอืม
ໂດຍ ໄປແຕ່ອາຍຸ10 ປີບໍ່
ไปนำถ้าพี่เดี๋ยวไปนำพ่อนำแม่บ่ได้กินเนี่ย
ລັກໄປ
ป้าด
ພໍ່ແມ່ຍັງບໍ່ທັນຮູ້ລັກໄປ
เฮ็ดจิได้คืออยากไปจนลากไปนี่นะไผชวนอันนี้
ກໍ ມີນາຍໜ້າໄປສົ່ງ
อืม
ຕອນນັ້ນກັບຕອນນີ້ກໍລຳບາກສ່ຳກັນ
อืมเนาะ
ແຕ່ມັນແຕກຕ່າງຕອນນັ້ນເຮົາຍັງມີພໍ່ແມ່ຢູ່
อืมเอาเอื้อยขออนุญาตถามเนาะพ่อแม่เพิ่นได้เสียชีวิตบ่หรือว่าเพิ่นยังอยู่อยู่
ແມ່ເສຍຊີວິດ
อืม
ພໍ່ກໍເສຍ
โอ้ตอนนั้นเอื้อยจักปีตอนเพิ่นไปแล้วนะ
ກໍອາຍຸຫຼາຍຢູ່ປະມານ21 ປີ
อืมตอนนี้เอื้อยจักปีตอนนี้
31
โอ้เนาะถือว่าเพิ่นไปโดนเติบแล้วเนาะ
ໂດຍ
เอ้าจังได
ຍັງ ຊອກຫາບໍ່ເຫັນຢູ່
ยังหาโอ้ยเนาะเว้าก่อนเลยกำลังว่าสิหายอยู่บ่เห็นติดตามใช่หรอก
ໂດຍ
ยังส่องหาบ่เห็นว่าซอกหายากอยู่เด้
ຊອກຫາບໍ່ ເຫັນຢູ່
โอ้จงว่าได้ถ้วยเป้านี่
ໂດຍ
ก็พูดพู
ສ້າງ ເພິ່ນກິນ
อืมเนาะ
พูดพูพูดโร
เมื่อคืนนี้ส่องหาอยู่บ่เห็นพอมินนี่ว่าถ้าเพิ่นเม่นมาจังเห็นช่องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ໂດຍ
เออเนาะ
ได้ไปติดตามไปแชร์ให้เพิ่นเนาะ
เป็นอะไรได้อันนี้ก็
ຊອກ ຫາຢູ່
มันแบตจากเบิดบ่เรือนเป็นอะไรนี่เนาะอยู่บ่อยู่ก็ มืดวับเข้าบ่เดียว
ทางเอื้อยแล้วนี่ย่านแต่บ่ต้าเว้าเนาะบอกก่อนเลยเนาะเอื้อย
โอ้ว่า
ยังบ่ทันได้เบิ่ง
เบิ่งอันขออนุญาตเด้อ
นะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ยาแพงมันน่ะติบัดนี้
ก็ยังแพงอยู่
แพงคือเก่าบ่
ยังแพงอยู่บ่
แต่บ่กล้าพายกระเป๋า
บ่แต่เป็นได้ได
ย้าน
เป็นไงยันโจรบ่
ย่านได้
เลยย้านจน
ไฟกระเป๋ายันเขาว่าเจ้เนาะ
เลย
ยันเขาปุ้น
ก็ยังใส่อยู่ใส่เป็นบางช่วง
เอาตั้งแต่ ได้โทรศัพท์มานี่นะติดตามช่องไผแน่
อ๋อ
หลายอยู่
เบิ
พอจื้อชื่อเพิ่น่บ่
งซะเนาะ
เบิดทุกคน
ว่ากูคนได้มีไผแน่ จื้ออยู่บ่
เลยก็ จือทีมงานใหญ่
เขาบ่เตียงเขาบ่บุญบ่หยังเพิ่นหลายคนเนาะ
พ่อน้องมินนี่ channel
แต่ว่าเฮามาเนี่ยเฮาเจ้าท่านได้ฮู้ชื่อเขาได้เนาะ
ฮู้แล้ว
ฮู้แล้ว
เลย
ว้ายบัดนี้ท่านได้บอกชื่อก็ฮู้กันแล้ว
คือจังไดซะเนาะ
แววอะ
เออชื่อแววเนาะหรือว่าแววตา
น้องแววตา
เลย
โดยเนาะ พังเอ่ยแล้วเว้าเนาะเราไปเป็นลิ้นหลายบอนลีว่ะ ลิ้นหลายบอนอะไรบ่เห็นท่านติ
บ่เห็นลี โอ้
ใช่ว่าปิวบ่แม่นบ่
ปิวแล้วเนาะแต่ เฮาก็ต้องอัน
ต้องยืนยันใหม่ติ
ยืนยัน ยืนยันไม่อีกเนาะ
สิได้เอาสแตลไว้คำเจ้าสิตั้งช่องใหม่ตั้งช่อง YouTube ก็ได้
เอาบ่เป็นหยังถือว่ามุขะเด้อแม่เด้อ
เลย
มุขะจ้า
คันตั้งช่องใหม่มันอยากลำบากเนาะอย่างยากแน่
โอ้ยเนาะครูตั้งให้กับเพิ่นเว้าอยู่เดี๋ยวนี้ยาก
จักสิว่าแนวใดเขาว่าเอาถ้วยมาใส่แนวกินแหน่ข่อยหิวข้าวว่ะ <laughs> ยังบ่ไปอยู่
ยังจับทางนี้อยู่
บ่ต้องใช้ถ้วยดอกค่าล่างเนาะสแตลเนาะ
เลย
ใส่ถุงยางเอาเนาะใส่ถุงพลาสติกสิ
ใช้ เอาเนาะก็เคะชวนกินนั่นแหล้วทำนี่กันเนาะ
บ่ไอ้จานกับงานนั่นนะ
จมทุกข์จมยากช้าง
จมหิวข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อทางช่องวอต้าเพิ่น
<laughs> โดย
ชวนเอื้อยเรากินข้าวแล้วก็ทันได้กินข้าวแล้วว่ะ
ยังไม่กินข้าวอยู่อ่ะ
เออเนาะซื้อมากิน
ยังตอนเที่ยง
ยังตอนเที่ยงแล้วว่ะ
เลย
โอ้ชาวบ้านท่านคอยกับท่านได้กินกันแล้ว
มีหลายอย่างเลยพี่น้องเลย
กินนำกันเลย
กินกันเลยแล้ว
อ๋อโทรศัพท์ให้ออกใหม่ได้เลยนี่
โอ้ ทำเจ้าอยากงามเลยมานั่งข้างนี่
เป็นอะไร
ย้อนแสงแล้วเจ้าเนาะ
ในกำกลืนดีบ่
อย่างงามนะคะ
โอ้แนวแสงอยู่ทางหนึ่ง
มานั่งพี่เอ้ยใส่เอ้ยเจ้า
โอ้ ยเนาะ ไปนั่งพูดแม่สาวแตวน้อยเจ้าสีบอกคือบักไม้เขานะ
เฮ้ยได้กินข้าว
อ่า
ว้า
เจอสาวจอยว่าตอนนั้นนะว่าต้าเกือบไงายหลังละคือมักไม่เด้อเราอ่ะ
แต่ว่าเราเป็นคนเบียดเนี่ยเนาะเราเว่าคือเบียดเจ้าเลย
จ้องจ้องแจงแจงได้เบิดนี่นะ มีว่าจ้องจ้องแจงแจงได้สาวจอยเพิ่นนะ
ยังสู้
โอ้
ยังสู้สาวต้าบ่ได้ดอก
สาวต้านี่ว่าเวียดจังไรรุดเนาะ
ภาษาเวียดนะ
แม่น สาวเวียดสาวต้าดิโอ้ยสุดยอด
แน่นอนเนาะ
ค่อย
ชื่อเพิ่นกระแดงครับพี่น้อง
ต้องมิ่น
กินข้าวเด้อ
ค่อยต้องเข้าไปมิ่นแล้วก็ เจ้าต้องเคยเบิ่งซะก่อน ແບບວ່າໃຫ້ຄູ່ຄົນເບິ່ງຫຼາຍໆ ກໍມັນຈັ່ງຊິຂຶ້ນດັນໃຫ້ ຂຶ້ນຟີດໃຫ້ ວ່າແລ້ວກໍໄດ້. ໂອ້ຍ ວ່າຢູ່ເນາະ ສາວຈ້ອຍຊິຄົ້ນຫາເຫັນຢູ່ບໍ່ນັ້ນນີ້ວ່າ.
ແມ່ນແຫຼະ ສາວແວວຫາຍັງບໍ່ເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈົນເຂົ້າໄປເມັ້ນຊ່ອງເພິ່ນ.
ຍາກເຕີບເນາະ.
ໄດ້
ຈັ່ງເຫັນ.
ບໍ່ແລ້ວກໍບ່າວຕຽງລາວໄປຫຍັງເກາະ ຮູ້ແລ້ວບໍ່ບັດນີ້ ຮູ້ແລ້ວບໍ່?
ເບິ່ງຊ້ຳນະ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເບິ່ງ.
ອັນນີ້ຂ້ອຍເຫັນຢູ່ລາວລົງໃນ
ເຫັນເພິ່ນວ່າຮອດສຸພັນບູລີແລ້ວ.
ສະຫຼຸບແລ້ວເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ບອກເຈົ້າກັນບໍ່?
ໂດຍ.
ດຽວເນາະ ອັນນີ້ບ່າວຕ້າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເບິ່ງດອກໃນຄລິບອ້າຍລາວວ່າໄປເລື່ອງໃດ ໄປວຽກໃດນະ ແຕ່ວ່າເດົາເອົາຊື່ວ່າເນີ້ຍ ໄປເລື່ອງນ້ອງລູກປາບໍ່ ວ່າ ຫຼືວ່າເລື່ອງສາວຈ້ອຍແລ້ວບໍ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່ານ້ອງລູກປາກະ
ຢູ່ສຸພັນບູລີເນາະ.
ເຫັນພໍ່ກອນກ່ອນນີ້ ເຫັນພໍ່ກອນເພິ່ນແຊັດມາຖາມເນາະ ບ່າວຕ້າຢູ່ວ່າ ມື້ໃດເນາະບ່າວຕ້າ ຊັ້ນບ່າວຕຽງຊິເດີນທາງມາສຸພັນບູລີກັບນ້ອງປາເນາະ ຫຼືວ່າຊິພາກັນໄປສຸພັນບູລີນະ. ບ່າວຕ້າກໍເລີຍຄິດວ່າໜ້າຈະແມ່ນເນາະ ໜ້າຈະແມ່ນເລື່ອງນີ້ <laughs> ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປເບິ່ງຄລິບອ້າຍລາວຊ້ຳ. ຜູ້ໃດນີ້ຄອມເມັນມາບອກກັນເດີເນາະພີ່ນ້ອງ. ອໍ ສາວຈ້ອຍ ຂ້ອຍຈອງເດີ ສາວຈ້ອຍ ຂ້ອຍຈອງເດີ ເລີ່ມເປັນດອກແລ້ວເດີ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເລີ່ມເປັນດອກແລ້ວເນາະ.
ເທີໜຶ່ງເທົ່າຈະດອຍ.
ມາເດີແມ່ ຈະດອຍເດີ ຈະດອຍເດີ.
ໂອ້
ຫັ້ນ
ເຊຍກບັດນີ້ເນາະ. ເຕັມປາກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກິນເຂົ້າປຸ້ນ.
ມາ ມາ ຈະດອຍ ແອມແອມ.
ກິນເຂົ້າ ນັ່ງຢູ່ນີ້ເຈົ້າ.
ຊີ້ນແຫ້ງນີ້ເວົ້າຈັ່ງໃດກໍສາວຈ້ອຍ?
ຊີ້ນແຫ້ງເວົ້າໃນພາສາບ້ານເຈົ້າເອື້ອຍ?
ໃສ່ຄໍ.
ຮະ?
ໃສ່ຄໍ.
ໂດຍ.
ໃສ່ຄໍ.
ໃສ່ຄໍ ໃສ່ຄໍແປວ່າຊີ້ນແຫ້ງ.
ເອີ ໃສ່ຄໍ ຊີ້ນແຫ້ງເນາະ.
ເອີ ປາເດ້
ເຊຍ
ເຊຍ.
ເຊຍ.
ອັນນັ້ນໝູປີ້ງນັ້ນເດ້.
ໝູປີ້ງ.
ໝູຍໍກັບໝູຍໍ.
ໂອ້ ໝູຍໍກັນອັນນີ້ນະ. ເອີ ແຕ່ວ່າຕົວອັນປານີ້ເຊຍ ຄໍ ເຂົ້າ ເຂົ້ານີ້ໂດຍ ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ເອີ ກິນນີ້ຈະ ຈະໂດຍ.
ແມ່ໄປລ້າງໄປ.
ເອີ ໄປ ໄປລ້າງກ່ອນ.
ມືກ່ອນເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນກັບອັນຖິ້ມຊ່ຳກະໂລດເນາະ. ເອົາ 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 ກິນ ກິນ ທ່ຽວຜູ້ຊົມຢາກເຂົ້ານັ້ນ ເພາະວ່າຂ້ອຍກິນ.
ມາເດີ ກິນເຂົ້າເດີ ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີ. ທາງຊ່າງເພິ່ນຢູ່ຫຼັງຄາທຸກຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເພາະວ່າກິນແລ້ວກໍມາ ບ່າວຕ້າເນາະ.
ອັນນີ້ເດີ ບໍ່ມີແນວກິນຢູ່ເຮືອນ ພີ່ນ້ອງ ຈ້ຳແຈ່ວ ກິນສອງຄຳກໍມາ.
ນີ້ກໍກິນກັບ ຈັງ
ເປັນບ່າວຫວຽດເດ້.
ກິນໄດ້ບໍ່?
ຈ້ອງ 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 ຈ້ອງ.
ເບິດທຸກຄົນກິນເຂົ້າ ທັງຊ່າງເພິ່ນ ສາວມຸກດາ.
ເດີ
ຊີ້ນເພິ່ນກະແດງຄັກ ແດງຄົມຢູ່.
ວ້າຍ ເພິ່ນກະທາລິບສະຕິກເອົາຄືເຈົ້າທາແລ້ວ.
ເພາະວ່າພໍ່ລຸງຊ່າງເພິ່ນກິນແລ້ວບໍ່?
ຍັງ.
ເພິ່ນກິນເຂົ້າປຸ້ນແລ້ວ.
ເອີ ໄດ້ໆ ຍັງບໍ່ຢາກເຂົ້າ. ໂອ້
ຕາມສາວຈ້ອຍເພິ່ນກິນນີ້ດອກ.
ยันว่านี่แหล้วเนาะ ກິນໄດ້ພໍ່?
ມາເດີ ມາເດີ.
ອີ່ມແລ້ວ. ໂອ້
ອີ່ມແລ້ວເນາະ.
ກິນເຂົ້າປຸ້ນອີ່ມແລ້ວ.
ເຂົ້າປຸ້ນຖ້ວຍໜຶ່ງ.
ໂອ້ ເນາະ.
ພໍຈຶ່ງເຫັນຖ້ວຍ
ສະອອນແຕ່ໝາກໄຜ່ເພິ່ນນີ້ແຫຼະ ບ່າວຕ້າເນາະ ເລີ່ມເປັນດອກແລ້ວ. ໝາກໄຜ່ຫວານໄດ້ລະສາວຈ້ອຍ. ແຕ່ຄືຕັດງ່າເມືອສຽບໄດ້ນີ້ ໂອ້ຍ ເອົາງ່າຕົວເພິ່ນບັກຖິ້ມເມືອສຽບ.
ແຕ່ວ່າມັນແບບວ່າມັນອັນນັ້ນນະເນາະ.
ມັນນຳບໍ່ໄດ້ ມັນຕ້ອງມີນ້ຳຢາຕໍ່ກິ່ງຫຍັງຕ່າງຫາກ. ກິນເຂົ້າເດີສາວມຸກເດີ.
ມາເດີ ມາເດີ.
ກິນກັບອາເຊຍ ກັບຄໍ.
ອາເຊຍກັບເຊັກຄໍ.
ຊີ້ນວ່າຄໍເນາະ. ຊີ້ນກໍບໍ່ວ່າເນາະ.
ບ່າວຕ້າກໍຕັ້ງໄວ້ແລ້ວກໍມາກິນເຂົ້າ ບ່າວຕ້າກໍ
ບໍ່ ຍັງບໍ່ຢາກເນາະ. ເພາະວ່າກິນແລ້ວກໍມາເດ້. ກະແມ່ເພິ່ນລວກໝີ່ສູ່ກິນ.
ເຮົາກໍມີ.
ເອີ ກິນອາຫານຍີ່ປຸ່ນໄດ້ຂ້ອຍ. ໂອ້ຍ ຖ່າຍອຸ້ມລູກ ຖ່າຍອັນຮູບລູກມາອ້າງອີກແລ້ວເນາະ.
ຂອງແຕ່ອອກມານອກແມ່ນຖ່າຍມາໂລດເນາະ.
ຕົກຕຽງແລ້ວກາງຄືນ ຕົກທີ່ນອນເພິ່ນລະ ລຸກມາແລ້ວ ອ້າວ
ບໍ່ໃຫ້ວ່າ
ບໍ່
ເປັນໄງເນາະ.
ໂອ້ຍ ຈະໄປຕົກບ່ອນສູງໆ ມັນກໍເປາະເອົາແລ້ວເນາະ. <laughs> ປູນ ຈັກອັນໃດຢາກໄປຫາໝາກແຕງ ຈັກອັນໃດເຮັດສັງບາດນີ້ຜູ້.
ເພິ່ນຊິຕຳໝາກແຕງໝົດເນາະ.
ບໍ່ ດຽວມາສູ່ເຈົ້າກິນແຫຼະ ເບິ່ງນີ້ ເປັນຊ່ຳຈ້ອຍໆ ເວົ້າຄົນຫວຽດ. ຂອງເຈົ້າເລກນົກກັງແກໄດ້ຂອງເຈົ້າ.
ມີແຕ່ຂ້ອຍນັ້ນແຫຼະ.
ເລກລີງແຫຼະບາດນີ້. ເລກລີງແຫຼະບາດນີ້.
ງາມມື້ແລງຊື່ດອກ. ມື້ແລງເລກຍັງຊິອອກເອື້ອຍ.
ບໍ່ຮູ້
ບໍ່ຮູ້ບໍ່ ຢ້ານວ່າມີແບບເສັ້ນນະ.
ເອີ ເຈົ້າມັກພັນເຈົ້າວ່າ.
ເອີ ມັກແຕ່ຂໍເລກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ມັກ
ຝັນບໍ່ດີ
ຝັນບໍ່ດີ
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ຝັນວ່າຜີເຂົ້າ.
ຝັນວ່າຜີເຂົ້າ ໂອ້ໂຫ. ແຕ່ວ່າ
ແຕ່ບໍ່ແມ່ນເຮົາ.
ຮະ?
ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າ.
ອ້າວ
ໝາຍເຖິງເຂົ້າ ເຂົ້າໃຜຊະ?
ແຕ່ດຽວວ່າເຈົ້ານະ ແຕ່ວ່າເຈົ້າແຫຼະກຳລັງຊິບອກວ່າເຈົ້າຈະຮ້າຍໄປເດີມື້ນີ້ນະ. ຫ້ວຍ ຜີເຂົ້າເນາະ ເຂົ້າໃຜຊະ?
ວ່າຜີເຂົ້າພໍ່.
ໂອ້
แล้วพี่ค่ะพ่อ
ແລ້ວກໍຈັກຜູ້ໃດແດ່ຜູ້ນັ້ນ ແຕ່ບໍ່ແມ່ນເຮົາ.
ບັດນ້ອງແວວຕາພັດວ່າຂ້ອຍໄປກັບຜູ້ສາວ.
ດຽວເວົ້າໃນຄລິບກ່ອນ
ເນາະ. ເຈົ້າວ່າ ເຈົ້າວ່າເລກຫຍັງເຈົ້າວ່າ?
ເລກໝາບໍ່?
ເລກໝາ. ບັດນ້ອງແວວຕາບັດຝັນໄດ້ຜົວເຂົາ. ອັນນີ້ຄວາມຈິງເດ້ ເພິ່ນສອນຢູ່ຟັງ ປະມານນີ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ມັກເພິ່ນວ່າ ໃຫ້ເພິ່ນວ່າ. ບໍ່ແລ້ວໂລດ ເຂົາເຈົ້າເອົານົກມາໃຫ້ພວງໜຶ່ງເພິ່ນວ່າ.
ບໍ່ແມ່ນເລກນົກບໍ່?
ອັນນ່າເນາະ ຈັກວ່ານີ້ແຫຼະ.
ເລກກັງແກ່ບໍ່?
ດຽວເວົ້າຄືນີ້ນະ ບັດນີ້ມັນເປັນເລກກົບບາດນີ້.
ອໍ ເອົາກົບບໍ່?
ເອົາ ມັນຮອດເລກກົບແລ້ວ.
23 ບໍ່?
24.
24 ແມ່ນເນາະ 24 64 ເນາະ.
ບໍ່ຕ້າກຳລັງເລກໜູ.
ເນາະ ເວົ້າຊິນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ສຶກຢູ່ເນາະ ແມ່ນມັນນີ້ແຫຼະ ແມ່ນມັນ.
ເອົາເນາະ ກໍຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖືວ່ານາທີຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍມື້ນີ້ກໍມາກິນເຂົ້າຢູ່ເຮືອນສາວແຕ໋ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຊບເນາະ. ກິນເຂົ້າວ່າເປັນຄັ້ງແລກຢູ່ເຮືອນເຈົ້າ.
ເວົ້າພາສາຫວຽດແລ້ວນີ້.
ໝາກແຕງຈັ່ງໃດກໍໝາກແຕງ?
ບໍ່ຮູ້.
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 ພາສາບ້ານເຈົ້າເອີ້ນຫຍັງກໍ?
ແກນ.
ຮະ?
ແກນ.
ບໍ່ຮູ້ນະແກນ.
ແກນ.
ໂອ້ ບໍ່ຮູ້ນະແກນ.
ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້າເດີເນາະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ໄດ້ຂໍຕົວລາແລ້ວເນາະ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ທີ່ເບິ່ງຄລິບເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາແລ້ວເດີ ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ ບາຍບາຍ.
ໂດຍ.